ครับ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
วันนี้อยู่กับผมไมเปเร่นะครับ
แล้วก็นะอะทิ
ตาทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดร้านเสื้อผ้าใหม่นะครับ
ไม่ใช่ที่เราไลฟ์เมื่อวานเปิดกระสอบแล้วก็เอ่ออะไรนะ
ครับผม อ่า
ไอ จากร้านเหล้า
มาเป็นร้านเสื้อผ้าทุกคนเสื้อผ้าวินเทจนะครับยุค
ร้านผ้า คอยดูนะ เดี๋ยวนะ
เก้าสิบ นะครับ
นี่ อ่ะ ดู
ขายตัวละร้อยทุกคน
ดูเปเล่ใส่
มา ดูกันเลยทุกคนดูนะครับ
โอ้โห เปเล่ครับ
นี่เสื้อผ้าวินเทจนะครับยุคเก้าสิบ
สวยมาก
แล้วก็ทางร้านของเราขายด้วยนะครับ
เอาเอาเอานี้ขึ้นดิ นี่นะ วันนี้นะที่ตาเปลี่ยนร้านเหล้าเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วนะที่ตาก็มีรถ ที่สะสมเพราะว่าต้องการเงินตอนนี้
ครับผม
แล้วก็กระเป๋านะคะ เนี่ยกระเป๋านะที่ตาขายขาดทุนหมดเลย ใบละห้าสิบใบละแปดสิบอืมไปเลยนี่ลูกค้าดูสิคะสวัสดีค่ะปลาหมึก
อันนี้ลูกค้าคนแรกนะครับ เป็นฝรั่ง มาจากเอ่อโฮ hotel
ปลาละ ญี่ปุ่น
Hello, hello.
Hello
I buy everything.
Hotel
yeah
Yeah, yeah, yeah.
California
Hotel California นะค
ไม่
<laughs> No, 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 no.
รับ <laughs> แต่เขาเอ่อมา work in Thailand แล้วนะครับ
ญี่ปุ่น
Uh,
นี่ ชื่ออะไรนะปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกมาซื้อคนนี้
มาซื้อคนนี้
mm.
sexy lady นะ
<laughs> Sexy lady
Yeah,
มา
อะ
yeah.
ไปเล่ไปคุยกับปลาหมึกอ่ะ
โอเคนะครับ
โชว์ปลาหมึกสิ
มาดูกันทุกคน มาดูเสื้อผ้าของไมเปเล่
อ้าวนี่ก็ไปด้วยกันเนี่ย
มาเลย
โอ้โหดูผมนะครับ
นี่นะครับ
เออโห
ยุค เก้าสิบ ตัวนี้สวยมากทุกคน
สวยสวยหมดเลยค่ะทุกตัว
ขายตัวละร้อยบาทนะครับค่าส่งยี่สิบบาท
ร้อยบาทค่าส่งยี่สิบบาทค่ะ
โอเคนะครับ
โทรมาได้นะแล้วนะจะได้แบบ
รุ่นเก่าๆก็มีทุกคน มีทุกแบบทุกสไตล์เลย
หมวกก็ขาย
ดูนะครับ คนไหนใส่แล้วก็จะหล่อมันไมเปเร่เลย
อย่า
มาใกล้ๆทุกคนมาใกล้ๆมาดูตัวนี้
แล้วก็จะหล่อ แล้วจะหล่อเหมือนปลาหมึก
ตัวนี้สวยมากตัวนี้
โอ้โห
ดูนะครับยุคสองพัน
อันไหนแย่ไอไลเล็กแบน
Soft
สองพันสิบเก้า
ใช่นี่
material, nice.
อัน
Very nice.
ใช่
even sleep สบายนอนก็สบายเนาะเสื้อวินเทจนี่ใส่ดู
Uh-huh.
ใช่
เมื่อวานนะ
very nice เยอะ
นะที่ตาก็ได้ประมาณสิบตัวแล้วค่ะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับ
สวย คือจริงๆมันใส่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแต่ว่าน้าที่ตาไม่มีหุ่นผู้ชายมีแต่
ใช่
หุ่นของเราอ่ะมีแต่ผู้หญิง
ครับผมมาดูฝั่งนี้ด้วยทุกคน
เพราะแต่ก่อน น้าที่ตาเปิดร้านขายเสื้อผ้า
มาแล้ว
อันนี้ก็ร้านทำโล่งๆเพราะไม่ได้เปิด
มาดูฝั่งนี้นี่ตัวนี้สวยมากเห็นไหมแพรมัน
เฟนฟอไรโอเค
เนียบมาก ตัวนี้
โอพี่ลิง
ครับผม
Monkey very sad
ใช่
Red monkey not open
ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ตัวนี้
นี่นะคะ ก็มาจัดเก๋ๆเล่นนะคะเพราะว่ามันร้อน
ใช่ เรามีแต่หุ่นผู้หญิงนะครับ ไม่ได้มีหุ่นผู้ชายเราก็เลยใส่เป็นผู้หญิงเลย
แต่ว่า ใช่
นี่ตัวนี้สวยมากนี่
เออ นี่
ดูนะครับ ตัวนี้สวยมาก
ลอนลิกาเออสวย
โอ้สวยมากตัวนี้ ตัวละร้อยบาทนะครับ ค่าส่งแค่
ค่ะ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
กี่ตัวก็ยี่สิบบาท
ทั่วไทยทุกคน ทั่วประเทศไทยนะครับ
นี่ขายรถวินเทจด้วย
นี่ตัวนี้
อยู่หน้าทะเลเลยดำแน่เลยที
โอ้โหตัวนี้สวยมากดูนะครับ
เออ อ่านว่ายังไงอ่ะ
นี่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 มันอาจจะมุมกล้องมันไม่ค่อยสว่างแต่มุมนี้มันจะสว่าง
เลียว เลียว what you
กว่า
can you read for me อ่ะเลียว
ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โห
เลียวอ่ะ Can you read it in the back อ่านได้ไหมไปเรียกเอามาให้เขาอ่านให้หน่อย
อ่าฮะ
อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกมันนี่ยัง
ดูนะครับ
แบบเลียวเลียวอะไรอ่านอ่าน
What what name
Realize everyone ain't loyal. Trust no one.
รออยู่ อ๋อ
เลียวไร anyone
Ain't
and
loyal.
lawyer
Trust
touch no one.
no one.
What you mean cannot touch no one?
Wow.
Uh, cannot trust.
I cannot trust
Uh,
Yeah.
信用でき な
no.
I don't know same.
い。
<laughs> ชิโนยิกันน่ะ
อ่ะ
ภาษาญี่ปุ่นชิโน
誰も信用できない。
ชิโนยังกัน
กระเป๋าก็มีนะครับ เก้าสิบเก้า
นี่
บาท
ใช่บางอันห้าสิบบาทขายขาดทุนค่ะโอ้ย
ค่า ครับผมขายขาดทุน
นู่น
ค่าส่ง
สิบ
ค่าส่งอ่ายี่สิบ บาทนะครับ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท
โอ้โหนู่นค่ะ
โอเคนะครับ
มาดามของเรามาแล้ว
ฝั่งนี้ก็มีนะครับมาดูแล้ว
ฝั่งนี้ก็มีไปถ่ายหน้าหน้าหน้าร้านด้วย
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ
ถ่ายหน้าร้านเนี่ยด้วยล่ะ
ฝั่งนี้ก็
โอ้
กระเป๋าละอ่า
ลูกค้าคนแรกจะมาแล้วค่ะ
ร้อยบาทนะครับ
อันเธอเมื่อกี้ลูกสาวเธอมา
ร้อยบาทค่าส่งยี่สิบบาท ทุกตัวเลยร้อยบาทค่าส่งยี่สิบ
ช่วยป้าซื้อสักอันไม่เอาโอ้ยลูกขี้เหนียวลูกแบบเฟเซอร์กูอยากดาม
บาทนะครับ ขายอยู่ในเกาะช้างนะครับ
กระเป๋าน่ารัก ไม่เอา
อยู่ที่เรดมังกี้นะครับ หาดทราย ขาว
Your daughter before I say buy something
มาที่ร้านได้เลยนะครับ
อุ้ยลูกค้าโอ้ใจดีอยู่เอาอัน
มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ไอกินกันไปเลย
And
ว้าว
if you want, if you
Yeah.
If you want
want to buy new car,
อ่ะ if you want
Yeah, new car.
this shop also has new car.
Okay. Yeah.
อ่า
What you like?
You can buy
This one?
nineteen sixty-three Karmann Ghia,
Oh wow.
or you can buy nineteen sixty-three Beetle,
Yeah.
or you can buy uh, old Vespa.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, very cheap.
Very cheap now.
Yeah,
one hundred baht. Yeah.
hundred baht. Yeah.
<laughs> one hundred บาท
ขาดทุนอยู่แล้วเราบ้านเข้าเอา
ส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งร้อย บาท
Yeah.
โอเลี้ยง
Huh?
น้ำโอเลี้ยง for you.
Oh, no, no.
No I have
Yeah, I have.
ไปได้อร่อย
มาดูนะครับ ตัวละร้อยบาทนะครับ มาที่ร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ MY PELAY จะไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์ไลฟ์ขายเลย แต่วันนี้จะมาโซก่อนนะครับ
I had
เดี๋ยวพรุ่งนี้
already.
MY PELAY จะ ไลฟ์ขายเลย
I have for you. I drank already.
ถ้าใครสนใจก็มาที่ ร้านได้นะครับ
I had three today.
เอาลูกค้ามานั่งรอไปเล่มาฝากกด
Gone.
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะที่ตาก็ใส่ ช่วยไหม
สวยสวยมากเลย
นะจ๊ะตอนนี้อ้วนอยู่แต่ว่าช่วยนะเนี่ย
โอเคครับ บ๊ายบาย
สบาย